นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับชาวยูทูบเบอร์ทั้งหลายเรื่องวงเหลเจอกับไอนิกได้นะครับ กับไอทิว บ้านดอนนะครับ ระดับไก่ชนเป็น คันนี้เป็นจักรยานเครื่องตัดหญ้านะครับ เอ่อไทยประดิษฐ์โดยช่างทิวลงน้ำนะครับ แข็งเออ ครับ นะครับดูดูนะครับความ ความเออโอ้เจอตีปากกู ฟ้าไม่ได้เก่งนะครับ แต่ความแรงมันพามานอกจากไฟหลุดนะครับ แล้วก็ทำให้มัดไฟมัดไฟหลุดนะครับคันนี้ อ๋อ
ตีนกู
แรงไม่แรงก็ประมาณกี่จีครับทางทิว ช่างทิวว่ากี่จีครับคันนี้ ที่ช่างทิวจับจีมากี่จีครับ อ่าตอบเราตอบนะครับเดี๋ยวยิงไรครับ
โอ้นะ
นิกไปจับรถให้มัน จับรถไว้โอ้ยตายตายแล้วครับพี่น้อง
โถ่ไอ้หอย
นี่ รูท่อก็ราวกับปั้นนะครับ น้ำมันก็เติมโอเคแล้วบอกเดิมเดิม
เดิมแต่ง
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจนะครับเมื่อกี้นี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับมันปีนเองนะครับโอ้ โอ้ยกล้องกับหมุนเลยตึ้งตั้งตึ้งตั้ง ลูกก็จะให้มันดื้อเนาะพี่น้องเนาะ นะกำลังแปลงจานไฟนะครับ สำหรับ จักรยานติดเครื่องตัดหญ้านะครับ
เบี้ยวกูว่าจะ
ผู้ช่วยชนิกครับผู้ช่วยชนิกโอ้ลอยแล้วรอเราเอาการ นะครับ
เบอร์เป็ดหรือเบอร์สิบ
ทีมช่างก็เป็นทีมช่างจังนะครับเบอร์แปดหรือเบอร์สิบครับ จะซุ่มเขาเป็นซุ่มไก่ตีนะครับซุ่มครับ โซสเตอร์ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ผู้ช่วยขี้ดื้อครับหนึ่งตัวครับ ทำอะไรครับช่าง มีแรงไหม อาโมกิงยิวกูถามว่ามีแรงไหม นะครับ ช่างก็เข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับเพราะว่าผม ผมไม่ใช่ช่างนะครับผมมันเก่งเหมือนเขานะครับ นี่ช่างเป็นระดับช่างทิวนะครับ นี่ก็เป็นร้านช่างทิวนะครับ
เออเป็นลาดกูเลยเนาะ
ก็ ก็ประมาณนี้ครับ
ซ่อมหน่อยเดียวก็เป็นลาดกูเลย
นะครับ
อย่าใส่ว่าอู้มันนักว่ะ
รูท่อก็ สำคัญปั้นไหมครับรูท่อน้ำมันก็เติมโอเคแล้วบอกดื่มเค็มแหม อาโมจิจิว
ก็ดับกลางทาง
หวานเจี๊ยบ พอพอพอจบคลิปสำหรับนี้ครับอยากเบิ่งก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งก็ต้องเบิ่ง